ฟาร์มบ็อก JG บริการจำหน่าย ID ไก่ตัน ID ไก่เพชรราคาถูก ตั้งแต่ 20,000 เพชรจนถึงแสนเพชร แต่ถ้าใครดวงดีทางร้านยังมีบริการจำหน่ายกล่องสุ่มอีก เริ่มต้นเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีบริการรับฟาร์มแบบต่างๆ ใครสนใจติดต่อได้ที่ description ได้เลยนะครับผม อย่าลืมบอกว่ามาจาก I Am Love ด้วยนะครับ แวะไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
สำหรับคนที่ยังสงสัยว่าบัฟวนน่ะทำยังไงใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะผมว่าบัฟวนเริ่มจากอะไรนะครับ สำหรับคนที่มีตัวละครพร้อมแล้วเนาะ สามารถผ่านด่านของตัวด่านนี้ได้แล้ว เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าบัฟวนหากุญแจจากไหน การที่เราจะบัฟวนได้เราจะต้องมีนิ้วนะครับผมเป็นนิ้วของซึคุนะนะครับผม ซึ่งนิ้วซึคุนะเนี่ยหาได้จากการลง Infinity เพื่อให้มัน drop กุญแจตัวนี้นะครับ นี่ให้มัน drop กุญแจตัวนี้มา เวลาเราลง Infinity เสร็จมันจะ drop กุญแจตัวนี้มานะครับ ส่วนด่าน Infinity ที่เราจะต้องลงนะครับ คือด่านนี้เนาะ นี่ครับ คือด่านนี้เลย เราลงไปแบบมันจะ drop จากการที่ตัวละครเราตีมอนเนาะ ตีมอนภายในด่านแล้วมันจะ drop นะครับ เวลาเราตีมอนในด่านเสร็จปั๊บมันจะ drop กุญแจมานะครับผม มันจะ drop กุญแจหน้าตาเป็นสีขาวๆแบบนี้มาใช่ไหมพอ drop เสร็จปั๊บ สิ่งที่เราจะต้องทำคือเอากุญแจนี้มาเปิด dungeon นี้ครับ มันจะมี dungeon อยู่ข้างๆ dungeon event นะครับ เป็น dungeon แบบนี้เลย เสร็จแล้วปั๊บเขาจะให้คุณใช้กุญแจหนึ่งอันเนาะ เขาจะให้เราใช้กุญแจหนึ่งอันนะครับ พอเราใช้กุญแจเสร็จ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูด้วยว่า dungeon เนี้ย ยากหรือเปล่าเนาะ ปกติพี่จะใช้อีกเซตหนึ่งในการเล่นนะ แต่วันนี้ก็เราเล่นสบายๆเอาเซตที่ ไว้ลงประตูกับน้องๆมาเล่นเลยแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น พอเราได้กุญแจมาแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็มาลงด่านนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดู แล้วก็ทำยังไงถึงจะใช้ถึงจะหา ดีได้ปั๊บ นี่เลย อันนี้ก็ลงเหมือนด่านทั่วไปนะครับ มอนมันจะมีช่วงวิ่งเร็วนิดนึงนะ เดี๋ยวมันจะมีช่วงมอนวิ่งเร็ว เดี๋ยวพี่จะเอาตัวมาขัดพอดี ไม่ยากไม่ยาก เพราะว่าเลือดมอนแค่เท่าไหร่พันกว่าๆเริ่มต้นมาพันกว่าๆ เดี๋ยวมันจะมีมอนวิ่งเร็วตัวหนึ่งมาแซงทางโค้งตรงนี้ คอยดูนะ มันจะมีมอนวิ่งเร็วมาแซงทางโค้งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมาจบกันพอดี วางตัวเดียวจะได้ตีหมดทั้งสามตัว นี่คือพี่ลงหานิ้วบ่อยมาก จนพี่ รู้แล้วว่าต้องวางตอนไหน เราก็จะยิงสามตัวพอดี อันนี้คือการช่วงแรกนะแบบชิวๆนะครับ เสร็จแล้วก็ลงปกติเลย แล้วก็ไปวางตัว damage ข้างหน้าเลย buff นิ้วสามารถใช้ได้กับทุกตัวละครนะครับ ที่เป็นตัวที่ buff วนได้นะ เดี๋ยวจะสอนวน buff แบบง่ายที่สุดของการวน buff ให้นะครับผมเนาะ ด่านนี้มีตัวตีบินนะครับมีตัวบินนะ เพราะฉะนั้นหาตัวตีบินมาเล่นด้วยนะ แนะนำตัวหาตัวตีบินมาเข้ามาเล่นด้วยนะครับ โอเค วน buff อย่างง่ายนะครับ buff 4คือการวน buff ที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับพี่นะ มันจะมีวิธีวน buff 5ตัวด้วยนะครับ แต่ที่ buff 4วนง่ายสุดคือ จะวนแบบนี้ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวจะตัดไว้ให้ท้ายคลิปเนาะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องตรงที่แบบหลังได้นิ้วนะ หลังรี stat ได้แล้วถึงจะวนแบบนี้ได้นะครับ ตอนที่ได้มาตัว pure ๆจะยังวนไม่ได้นะ วิธีเริ่มวนนะครับ ตัวแรกกดไปเลยนะครับผมกด auto แบบนี้ไปเลยฮะ ตัวที่2นับ1ถึง4วินะ1 2 3 4แล้วกดครับ กดแล้วจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม สมมติว่าไม่มีตัว damage เวทให้เราเช็คว่ามี buff หมดหรือยัง ลองเช็ค3ตัวนะผมว่า buff จะหมดตอนไหน แล้วค่อยกดตัวที่3นะครับ อันนี้วิธีการวนแบบง่ายนะ เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวพี่จะวนตัวที่3เดี๋ยวรอดู buff หมดแล้วเรากดนะครับ นี่กดปั๊บ แล้วเสร็จแล้วตัวที่4รอดู buff ตัว100นะครับ buff ตัวแรกที่เรากด ถ้าหมดปั๊บเราให้กดเลยครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็จะสามารถ auto buff หลังจากได้นิ้วแล้วนะ หลังจากรีนิ้วจนเจอ stat ที่รี buff ได้นะครับ มันก็จะประมาณนี้เนาะโอเค หลังจากที่เราได้นิ้วมา เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่า stat ที่ควรรีหาเป็นยังไงนะครับ พอเราได้นิ้วมาแล้วใช่ไหมครับ กดไปที่นิ้วก็แล้วก็กดใช้เลยก็ได้นะ หรือว่าจะกดผ่านตรงนี้ก็ได้ขวาล่าง แล้วไปที่คำว่าเซกุนะเห็นปะถ้าแบบคนที่เพิ่งเปิดนิ้วครั้งแรกก็กดตรงนี้ก็ได้ครับ มันจะยูสแล้วก็ไปเลย มันจะ warp มาเห็นไหมมันจะ warp มาเสร็จแล้วเราก็คุยกับสุกุนะครับ แล้วก็เลือกตัวที่เราจะวน buff อย่างของพี่ที่ใช้อยู่เป็นรีฟ้าใช่ไหมรีฟ้าของพี่อ่ะเห็นไหมมันรีอยู่ที่ 7.2 นี่คือ 7.2 ก็ยังสามารถ buff วนได้นะ ให้ตรงนี้บวกนะครับ ย้ำว่าตรงนี้ย้ำว่าตรง cooldown ให้เป็นบวกนะ ไม่เกิน 7.3 แล้วกัน กันเหนียวประมาณที่ประมาณไม่เกิน 7.3 แล้วกัน เริ่ม 5 แบบ ถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือ ตรงนี้จะต้องบวกมากกว่า 5 5 ถึง 7.3 ห้ามเกินในระยะนี้นะครับ ประมาณ 5 ถึง 7.3 นะ เดี๋ยวพี่เปิดตัวอื่นให้ดูนะครับ พี่ทำ buff วนไว้ครบทุกตัวแล้วเนาะทุกตัว buff วนได้เหมือนกันหมดนะครับ ใช้วิธีการ buff เดียวกันทั้งหมดนะเดี๋ยวดูเวนดี้พี่อ่ะเวนดี้ เวดดี้ของพี่ 6.4 นะครับ เนี่ย บัฟวนจะประมาณนี้นะ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เออร์วินเนาะ เออร์วินของพี่จะอยู่ประมาณสัก 7.1 ประมาณนี้นะครับ ทุกตัวของพี่จะอยู่ไม่เกิน 7.3 นะครับ ก็จะสามารถบัฟวนได้ทั้งหมดเนาะ ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับการบัฟวนเนาะ ประมาณนี้นะครับผม น่าจะเข้าใจกันแล้ว ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวไปลงประตูกันต่อ เจอกัน ที่เซลฟีไปแล้วครับผม